สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาพบกับโครงการบ้านเพ็ญพักทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากโรงพยาบาลหางดงเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตร ใกล้สถานที่ราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ โรงเรียน การไฟฟ้า และที่สำคัญนะครับ ห่างจากตลาดสดหางดงเพียงแค่ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โครงการบ้านเพ็ญพักเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวแบบนอร์ดิกนะครับ เนื้อที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 38.2 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 86 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถนะครับ ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ 2,190,000 บาท ในวันนี้ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะครับ จะมีทรงนอร์ดิกแล้วก็ทรงโมเดิร์นนะครับ ทรงโมเดิร์นเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2,490,000 บาท พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 108 ตารางเมตร ที่ดินอยู่ที่ 58.6 ตารางวาสำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 064-471-0666 ของแถมนะครับก็จะมีถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ ระบบกำจัดปลวก ปูหญ้าเต็มพื้นที่ โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านผ่านบริษัทเอกสิทธิ์ รับเงินเพิ่มอีก 1 กระเป๋า 5% ตลอดชีวิตเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจต้องรีบจองนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ